เยอะมาก ผลงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะคะแล้วเวลาทุกครั้งที่จะมีการเยียวยาทุกครั้งที่จะมีงบประมาณภัยแล้งลงไปหรืออะไรต่างๆเนี่ยดิฉันก็จะ โพสต์แต่ สื่อมวลชนไม่ได้
ทำข่าว
ทำข่าว
อืม
ในที่สุด คุณกำลังจะปกปิดอะไรอยู่หรือเปล่า
ไม่จะ
ถึงสร้างข่าวขึ้นมากลบเกลื่อนอะไรบางอย่างอันนี้คือคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้
ครับ
คุณสร้างข่าวขึ้นมากลบเกลื่อนอะไรเพื่อที่จะปิดบังอะไรบางอย่างไม่ให้พวกเรารู้อะไรหรือเปล่า
ดิฉันไม่เคยกบเกลื่อนอะไรนะคะดิฉันน่ะถามนักข่าวได้เลยดิฉันไม่ได้อยากจะอะไรเลยแล้วก็อย่างคนเชิญไปออกรายการเยอะมากดิฉันมาแฉที่เดียว
ขอบพระคุณนะฮะ
นี่เรื่องจริงเพราะว่าดิฉันเคารพนับถือคุณพ่อของคุณมดดำ
แล้วก็ถึงคุณพ่อ ที่ได้
ก็
จากคุณ
โอ้โหได้บารมีพ่อ
ไม่ใช่ ท่านช่วยเหลือดิฉันเยอะ
ค่ะ
ค่ะเป็นบุญคุณดิฉันช่วยเหลือดิฉัน
อีกหนึ่งคอมเมนต์ที่เข้าไปอ่านเขาบอกเขาวิเคราะห์ว่าคุณเนี่ยเหมือนเป็นคำสั่งของพรรคแหละทำแบบเรื่องป่วน ให้แบบ ข่าวการเมืองต่างๆมันเงียบลงแล้วก็คนก็จะไปเพ่งเล็งที่ปารีณา
ไม่เกี่ยวจริงๆค่ะดิฉันดังเอง
อ่าฮะ เอาซิ
ทำไมเอาความมั่นมาจากไหนว่าดังกว่าเบลล่าลานี
ก็เวลาเข้าสภาดิฉันไม่ได้มีตำแหน่งอะไรสักหน่อยเป็นแค่ผู้แทนราษฎรคนหนึ่งเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
เข้าสภาไปไม้จิ้มหน้าเต็มเลย
อ๋อ
นี
นักข่าวอ่ยากสัมภาษณ์
มีคนขอถ่ายรูปไหมครับคุณปารีณาฮะ
ไหมคะ
เยอะมากมีคนให้ตังค์ด้วย
โอ้โห
คุณปารีณาฮะ คนด่าทั้งวันนี้รู้ไหมฮะ
รู้ว่าเป็นโซเชียล
แล้วทำยังไง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแบบชาวบ้านไปเจอคนทั่วไปที่ไม่นอกเขตราชบุรีนะคะ
เขาเจอปารีณาเขาทำไง
ปฏิกิริยาตอบกลับยังไง
เขาก็จะมองแล้วขอถ่ายรูป
เขาจะขอถ่ายรูป
ขอถ่ายรูป
ฮะ กลับบ้านเลยไหม หรือจะนั่งฟังปนัดดา
ก็ยังไงก็ได้คุยด้วยกันไหมล่ะ
คุยด้วยกันไหมล่ะ
พี่บุ๋มว่ายังไงคะพี่บุ๋ม
บอกไปแล้วว่าถ้าคนเราอ่ะมัน ไม่มีอะไรหมกเม็ดนะคะแล้วมั่นใจในข้อเท็จจริงอ่ะทำไมต้องมาแยกคุยกันมานั่งมองกันใช่ไหมแล้ว
เปิดอกคุย อืม
คำถามก่อนไปอ่ะมาโนจดลูกคุณอยากจะถามคำถามอะไรปนัดดา5ข้ออันนี้คือ5ข้อแรกที่ปนัดดาวงผู้ดีจะต้องตอบก่อนที่จะเข้าสคริปต์คำถามนะฮะ
อ่า
ดิฉันไม่มีคำถามให้ คุณปนัดดา
คุณไม่มีคำถามให้ปนัดดา
แต่ดิฉันมีเรื่อง ที่ไม่ได้ฝากถึงคุณปนัดดาแต่อยากจะฝากถึง
ครับ
เพื่อนๆนางงามหรืออดีตนางงามต่างๆนะคะว่าบางครั้งเนี่ยดิฉันอยากจะขอให้ ช่วยรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ โดยการ ลด การ ถ่ายรูปว่าบิวนะคะเพราะมันเป็นการกระตุ้นกาม แล้วก็ ไม่อยากให้มีภาพของการพูดถึง สามีใหม่ ผัวใหม่ หรือมีคนมาขอแต่งงานเยอะ อยากจะให้เห็นภาพของอดีตนางงามเป็นเรื่องของ ความรักลูกการดูแลลูกของตนเอง
เนาะ
นางงามผัวทิ้งก็เยอะ
ใช่
นางงามจะมีผัวใหม่มันก็ได้
ก็เลย
อย่างคุณบุ๋มนี่ก็ชอบดำน้ำก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าต้องโชว์สรีระเรือนร่าง
ดิฉันไม่ได้พูดถึงคุณบุ๋มดิฉันพูดถึง
โดยรวม
โดยรวม
นางงาม
อ๋อ
ไป
เขาไม่ได้พูดถึงปนัดดานะนางพูดถึง
นางงามโดยรวม นางงามโดยรวม
โดยรวม นะ
มดดำทำไมมดดำอึ้งล่ะฮะทำไมมดดำอึ้ง
แสดงป่ะเนี่ย
แสดงอะไร
แสดงป่ะเนี่ย
ไม่เคยไม่ใช่นักแสดงแสดงไม่เป็นไม่เคยแบบว่าวันหนึ่งด่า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 เช้าร้องไห้
อ้าว
อ้าว
เอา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 
ต้องแบบแขวะพี่บุ๋มไหมอย่างนี้
แขวะไหม ร้อนไหมอ่ะ ไม่ร้อนก็ไม่ได้แขวะ
มีคิวว่างมาเล่นละครให้เชนไหมฮะขับไฟเดย์สักเรื่องไหม พอมีคิวไหมขอเชิญมาเล่นละครหน่อย
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
นะฮะถ้าสมมติทางทีม25เราติดต่อคุณส่งบทไปให้ขับไฟเดย์หน่อยซีซั่นหน้า
เล่นไม่เป็น
ฮะ
เล่นละครไม่เป็น
อ๋อ
อ๋อ
อยากลองไหม
<laughs> ไม่
ไม่เอา
เล่นไม่เป็น
เอาสิเอาสิ
มีอะไรจะพูดกับคนที่ด่าคุณตอนนี้90เท่าไหร่นะลูก
ในโพล
98.4%
ค่ะ
ชื่นชมปารีณาอยู่ 1.6% อยากจะบอกอะไรถึง 1.6% ก่อน
ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้ 98.4% อยากจะบอกอะไรกับพวกเขา
ก็แล้วแต่
หนึ่งยังไงก็ได้สองก็แล้วแต่ครับ ครับผม
ก่อนเขาไป ปนัดดาอยากจะถามคำถามอะไรเขาไหมฮะ ไม่เลย แล้วต่อไปสัมภาษณ์คุณนะฮะ กลับบ้านเลยไหมกลับราชบุรีไหมวันนี้เอาพรุ่งนี้สภาต่อพรุ่งนี้
อยากจะคุยกับบนเวที
อยู่สักหน่อยไหมคุณเอ๋อยู่สักหน่อยไหม
แล้วแต่มดดำเลยคือดิฉันน่ะ request ไปแล้ว นะแต่ว่าเขาไม่กล้า
อยู่
เขาไม่ใช่ไม่กล้า
อยู่ดีกว่า
อ่ะแล้วแต่
ให้อยู่
ให้อยู่
นะขอบคุณคุณปารีณารอบแรกก่อนนะฮะพรุ่งนี้คุณจะต้องไปประชุมสภานะฮะพรุ่งนี้
ค่ะ
ค่ะ
ประชุมกันเรื่องอะไรฮะ
ก็เกี่ยวกับญัตติต่างๆ
ญัตติอะไรฮะ
คุณต้องตอบครับคุณปารีณาคุณต้องตอบครับ
เดี๋ยวขอนึกก่อนนะแป๊บนึง
ยติอะไรครับ
พีพี
ถูก
รู้เยอะกว่าอีกเขาประชุมเรื่องอะไร
ไม่ใช่คือเมื่อเช้าเนี้ย ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้ 98.4% อยากจะบอก
หนึ่งยังไงก็ได้สองก็แล้วแต่
เขาไม่ใช่ไม่กล้า
อยู่ดีกว่า
อ่ะ
ขอนึกก่อนนะแป๊บนึง
ยติอะไรครับ
พีพี
ถูก
รู้เยอะกว่าอีกเขาประชุมเรื่องอะไร
ไม่ใช่คือ
จะ
อยู่สักหน่อยไหมคุณเอ๋อยู่สักหน่อยไหม
แล้วแต่มดดำเลยคือดิฉันเนี่ย request ไปแล้วนะแต่ว่าเขาไม่กล้า
เขาไม่ใช่ไม่กล้า
อยู่ดีกว่า
อ่ะแล้วแต่
อยู่
นะขอบคุณคุณปารีณารอบแรกก่อนนะฮะพรุ่งนี้คุณจะต้องไปประชุมสภานะฮะ
ค่ะ
พรุ่งนี้คุณประชุมกันเรื่องอะไรฮะ
ก็เกี่ยวกับญัตติต่างๆ
ญัตติอะไรฮะ
คุณต้องตอบครับคุณปารีณาคุณต้องตอบครับ
เดี๋ยวขอนึกก่อนนะแป๊บนึง
ยติอะไรครับ
พีพี
ถูก
รู้เยอะกว่าอีกเขาประชุมเรื่องอะไร
ไม่ใช่คือเมื่อเช้าเนี้ย
โอเค
มดดำเข้าสภาเปล่าวะ
รู้
มดดำไม่ได้เข้านะ
เรารู้เยอะมากเลย
โอเคขอบคุณรอบแรกก่อนนะฮะปารีณา ไกรคุปต์ต้องเรียกว่าดังกว่าเบลล่ารานีขอบพระคุณนะ
ครับ
สวัสดีครับ ก็ หาประเด็นมา พูดคุยไลฟ์นะครับก็มาเลยไลฟ์มาพักใหญ่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็วุ่นๆครับก็สวัสดีนะครับ เจ้าเซนนะครับ โค้ชเซนนะครับหรือว่าเป็น เพื่อนโค้ชรุ่นน้องนะครับที่ไปอบรมด้วยกันนะครับรุ่น C220 เนาะ รุ่นโควิด -19 นะครับเป็นโค้ชอยู่ศรีสะเกษนะครับโรงเรียนกีฬาศรีสะเกษก็มาแซวนะครับมาดูแฟนนะครับ ตอนที่ไปอบรมครับ ตอนนั้น ยังไม่เคยเห็นนะครับ เอ๋นะครับเรียกเอ๋นะครับยังไม่เคยเห็นเอ๋นะครับออกมาพูด เป็นภาพเป็นเสียงเคลื่อนไหวได้นะครับเราก็เสพสื่อจากโซเชียล เป็นภาพนิ่งบ้างนะครับเป็นภาพพร้อมตัวอักษรบ้างเป็นตัวอักษรบ้างเป็นข่าวบ้างนะครับแล้วก็การเมืองเราก็รู้อยู่ว่า ฝั่งไหนไม่ชอบใครมันก็จะทำอีกแบบก็พยายามที่จะไปแคปหน้าตลกตลกบ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราก็เสพจากที่เขาป้อนเข้ามาเราก็รู้สึกว่า แต่ในแต่ละเรื่องที่ข่าวเรามาลงหรือที่เอ๋เขาให้สัมภาษณ์ก็เป็นใครก็ต้องรู้สึกอย่างนั้นนะครับรู้สึกแบบว่าอย่างวะ แต่วันนี้ครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยสดๆเนี่ยมีโอกาสได้ดู เขาพูด เขาขยับเขาเคลื่อนไหว มีโอกาสได้ ได้ฟังความคิดเขาได้เห็นนะครับถึงแม้ว่าจะผ่าน YouTube ก็เถอะนะครับแต่ว่าการที่เราได้ยินใครพูดหรือเห็นเขา ในแบบที่ไม่ใช่ภาพนิ่งๆหรือมากับข่าวเป็นตัวอักษรเนี่ยมันทำให้ความเข้าใจเราเปลี่ยนไป นะครับแล้วก็มีปิ๊กนะครับปิ๊กนี่น่าจะเป็นเพื่อนรุ่นมอต้นสีเขียวเนาะใช่ไหม ปิ๊กเนาะ ปิ๊กก็บอกว่าเมื่อคืนนั่งฟังขำนะครับ นางไปเรื่อยๆนะครับดีสนุกซึ่งจริงครับ นั่งฟังไปนะครับผมก็ขำครับรู้สึกแบบ น่ารักอ่ะ ตอนแรกเพื่อนโค้ชน้องโค้ชนะครับล้อกันนะครับว่าผมไม่เป็นแฟนเอ๋นะครับ ก็มีมุกตลกมุกผู้ชายอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้นะบอกว่าน่ารักจริงนะครับฟังเขาสัมภาษณ์แล้ว มันจะมีมุมนี้ครับที่จะพูดแล้วนำไปใช้ประโยชน์กับ ไปประโยชน์กับตัวเองได้สวัสดีพี่บูนด้วยนะครับพี่บูนนะครับ Soccer Academy นะครับก็บอกว่าไม่ใช่แค่การเมืองนะครับทุกสังคมนะครับผม อะไรวะพี่ <laughs> ทุกสังคมนี่คืออะไร พี่ขยายอย่างนี้นิดนึงนะครับก็จะมาพูดถึงนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมขึ้นหัวข้อว่าอะไรนะครับไม่ ขึ้นว่ารีวิวเอหรือเปล่านะครับถ้ารีวิวเอเนี่ยก็จะบอกว่า ผู้สติดีครับ สติดี ที่ฟังก็คือจบเมืองนอกมานะครับจบเมืองนอกอยู่เมืองนอกมา คนที่จบเมืองนอกอยู่เมืองนอกหรือมีโอกาส ได้เรียนหรือว่าไม่มีโอกาสได้เรียนแต่พูดได้มากกว่าหนึ่งภาษาคือ ภาษาถิ่น ภาษาถิ่นนี่คือภาษาไทยพูดภาษาไทยก็คือภาษาถิ่น ถ้าใครพูดได้มากกว่าหนึ่งภาษา ในเนี้ยมันจะเขาเรียกว่า อันนี้อธิบายซ้ำ มันจะเหมือนกับเวลาที่เราพิมพ์ภาษาไทยใช่ไหมมันจะมีกึกหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนไปกดตัวหนอนเพื่อเปลี่ยนภาษาในการพิมพ์ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับหรือว่าแม้กระทั่งเราเล่นในมือถือเราจะเปลี่ยนภาษาพิมพ์อย่างเงี้ยก็ต้องมีกึกหนึ่งในการที่กดเปลี่ยนภาษา เหมือนกันครับในหัวเราเหมือนกันครับเวลาที่คนเขารู้มากหนึ่งภาษามันจะมีอยู่กึกหนึ่ง ในการที่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วมันจะมีศัพท์เพราะว่ามันจะมีศัพท์ไทยแล้วก็มีศัพท์ภาษาอื่นอยู่ในหัวมันจะตีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่รู้มากกว่าหนึ่งภาษาเนี่ย เวลาเขาสื่อสารเนี่ยเขาจะ ทักษะในการสื่อสารแบบซับซ้อนจะน้อยลง มันจะพูดทื่อๆตรงๆอย่างที่เอ๋พูดนะครับคือรู้เลยครับดูออกเลยว่า คนที่บอกว่าแถ แต่ผมมองว่าไม่ได้แถนี่หว่ามันก็พูดออกมาอย่างนี้มันคิดเขาก็พูดอย่างที่เขาคิดอ่ะนะครับเพราะว่าถ้าคนแถมันจะแบบพูดน้ำเยอะอะครับแต่ว่า เอ๋เนี่ยพูดแล้วแบบ พูดสั้นแต่แบบสั้นแล้วแบบ เข้าใจเลยซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าตามเฟซที่มีแบบไม่เข้าใจเลยเขาโตแบบไหนเขาคิดยังไงอะไรยังไง ที่รู้เรื่องที่เขาดราม่าครับ กับบุ๋มปนัดดาจนเนี่ยได้มาฟังเขาพูดเนี่ย ต้องใช้คำว่า สมเหตุสมผล นะครับ ยิ่งมาออกรายการแฉซึ่ง เขาไม่ใช่ดาราเขาไม่ใช่นักแสดงเขาไม่ใช่พิธีกร ไม่มี skill อะไรพวกนี้เลย และต้องมาอยู่ท่ามกลาง ดงหมาป่ากาในฝูงหงส์อะไรแบบเนี้ย ยากนะครับในการที่ เทียบกับตัวเราสมมุติว่าเราไปอยู่ในที่ที่แบบ รู้ทั้งรู้ว่าพวกนี้ไม่ชอบเลย คนพวกนี้ไม่ชอบเลยแล้วตั้งแง่ อคติไบแอส คือไปเพื่อทำร้ายเรา ใช้คำพูด ทิ่มแทงเรายิงคำถามตรงๆใส่เราโดยเขามีหน้าที่ในการถามด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกัน และมันเป็นรายการสด เป็นรายการสด นะครับนั่นคือมันแก้ไขไม่ได้มันไปเลย นะครับ สวัสดีครับเจ้าอาร์มนะครับเจ้าอาร์มนี่ก็เป็นนักเตะของทุกที่นะครับนี่ครับนักเตะที่ใครๆก็รู้จักนะครับ พี่บอกว่าแฮมเมอร์พร้อมหรือยังนะครับแฮมเมอร์ อ๋อแฮมเมอร์ลูกเจ้าอาร์มนะครับคงคุยกันนะครับพี่น้องก็คุยกันนะครับแล้วก็กลับมาที่เอ๋ก่อนนะครับ สติดีครับ คำถามแต่ละคำถามที่ เอาเป็นว่าถ้าคนแบบ เขาเรียกอะไรอะถ้าคนที่แบบ มีฟอร์มมีองค์มีฟอร์มมีองค์มียศมีอย่างมีจางมีนายมีท่ามี คนที่มีท่าเยอะครับไปออกรายการนี้ครับไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อโดนเขายิงคำถามตรงๆมาจะรู้สึกแบบ หนึ่งเสียหน้าสองรู้สึกแบบต้องอธิบายเยอะนะครับซึ่งเอทำให้เห็นว่า no สน no care นะครับมึงยิงตรงมากูก็ตรงกลับครับตามที่กูคิดและกูเป็น และธรรมชาติคือ nature เขาเป็นคนที่ อันนี้เราต้องวางเขาในฐานะนักการเมืองไปก่อนนะ เรามองเขาในฐานะมนุษย์หนึ่งคน ที่โตมาแบบนั้นเรียนมาแบบนั้นทำงานแบบนั้น เป็นผู้หญิง นะครับ เราต้องมองเขาในฐานะนั้นก่อน ยังไม่ใช่ฐานะในเรื่องของอาชีพอันนี้พูดในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งเช่นพวกเรา นะครับ nature เขาน่ารักน่ารัก คือ เทียบกับตัวคุณอ่ะ คุณลองตอบคำถามที่เขาเจอหรือว่าเวลาคุณไปเจอใคร นะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเป็นคนอื่นนะครับหรือเป็นได้คือคุณจะได้แค่แบบครับ ครับผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ ใช่ครับ อ๋อครับ ฝนตกอ๋อเมื่อคืนฝนตกนิดหน่อยฮะ ผมว่าวันนี้รถติดเนาะ อะไรแบบนี้ครับแต่นี่คือเขาก็แบบ เขาก็ มดดำบอกว่าแสดงหรือเปล่าแสดงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ สองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันเนาะ เขาคงมีมุมที่ไม่ใช่มุมออกทีวีแล้วคงไม่ใช่แบบนี้อันนี้เราไม่รู้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวเขานะครับมดดำถามว่าแสดงไหม ถ้าเอ๋แสดงเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหสุวรรณหงษ์ปีนี้มันต้องแจกให้นักแสดงคนไหนครับแจกให้เธอนะครับเก่งมาก คุมสติดีมากแล้วก็ ตอบไม่ใช่ตอบแบบนักวิชาการอ่ะตอบแบบ ตอบดีกว่านางงามนางงามยังตอบสวยไงตอบสวยอะไรเงี้ยตอบดีกว่านางร้ายนางร้ายใช้อารมณ์ ใช้คำพูด ให้เร้าใจเหมือนกินส้มตำ แต่เอ๋ตอบแบบ เอ๋ คล้ายๆกับ ดาวขำมิน เห็นเขาเอารูปไปเที่ยวกันบ่อยนี่คือเป็นคนที่มี OS คล้ายๆกันนะครับคือ เขาเป็นคนอื่นไม่ได้เขาตอบแบบอื่นไม่ได้ เห็นที่เขาสัมภาษณ์ออกสื่อแล้วออกข่าวแล้วดูเป็นความคิดที่น่าตกใจก็เพราะนั่นคือเอ๋ นะครับ การที่เขาถูกเลือกมาอยู่ในสภาผู้แทนก็น่าจะเป็นเหตุผลของชาวราชบุรีนะครับก็ต้องรอดูสมัยหน้าครับว่าชาวราชบุรีเขา ยังโอเคกับสสคนนี้อยู่ไหมนะครับแต่ ยกเนี้ยที่มาออกรายการแฉต้องบอกว่าโอ้โหได้โกยแต้มไปเต็มครับ สำหรับเอนะครับ พวกดาราพวกนักแสดงก็อย่างที่รู้นะครับเขาจะช่วยๆกันอยู่นะครับเขาจะแบบ ช่วยกันอ่ะมันช่วยกันอ่ะ ช่วยกันทั้งสตูแหละนะครับแต่เอาไม่ลงครับเอาคนคนเดียวในสตูนั้นที่คิดต่างไม่ลงเอาไม่ลงจริงๆถ้าเป็นนักการเมืองอื่นเนี่ยจะเป็น ออกแนวเคร่งขรึมพูดวิชาการจนดูแล้วก็หลับกันไปแต่ อาร์มบอกว่า อาร์มนี่เป็นคนราชบุรีบอกอย่าพูดถึงเอ๋เยอะครับผมอายแทนนะครับซึ่งผมเป็นคนสัตหีบครับผมก็พูดในมุมของคนสัตหีบที่ผมเพิ่งดูเขาแล้วผมรู้สึกว่าน่ารักอะ น่ารัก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 เป็นคนที่ตอบเติมลักษณะแบบตลกอะ แล้วมันทำให้เราหัวเราะได้ครับเราก็รู้สึกโอเค ที่ได้เห็นเขาอีกมุมนึง นะครับ นั่นแหละครับถ้ามองเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งก็ แล้วชอบตรงที่แบบว่ามาดิมาคุยกันตรงนี้ไหมติดไมค์มาดิบุ๋ม เนี่ยครับ นักแสดงนะครับที่มี skill ในการตอบคำถามมี skill ในการออกสื่อ อยู่หน้ากล้องอยู่ต่อหน้าผู้คนเยอะๆไม่ขึ้นไปคุยกันสองเจอกันแบบ หนึ่งหนึ่งแล้วมีพิธีกรคอยดีเบตเขาเรียกเมืองนอกเขาเรียกดีเบตก็โต้วาทีแหละนะครับแบบบุ๋มไม่ขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าทางโปรดิวเซอร์ พูดมาใส่หูมดดำว่าอย่าให้มาขึ้นมาเจอกันบนเวทีเด็ดขาดนะครับเพราะว่า มันเป็นรายการสดนะครับมันคุมไม่ได้นะครับอาจจะมี ที่พูดอยู่อารมณ์ขึ้นนะครับอารมณ์ขึ้นนี่ไม่น่ามาจากทางฝั่งเอนะครับเพราะว่า EQ ดีนะ คนคนนี้ อย่างหนึ่งนะครับใครที่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีคนนั้นจะสติดี เพราะว่าไม่เอาอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลอันนี้เป็นหลักในการทำงานหลักในการใช้ชีวิตหลายๆอย่าง เอ๋ ปารีณาทำให้เห็นว่า EQ เธอดีสติก็เลยได้คำถามออกมา ที่เวลาตอบคำถามยากๆออกมาน่ารักต่างจากนักการเมือง หลายๆคนนะครับที่ไม่น่ารักเท่าเอ๋นะครับเชื่อว่า เดี๋ยวพอคลิปเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีถ้าไม่ใช่ฝั่งที่เกลียดเขานะ ถ้าหรือว่าถ้าเขาแบบทางเขาเรียกว่ามันจะมีพวกดูภาพลักษณ์อะพวก branding อะ พวกคนดังมันจะมีไม่รู้นี่มีหรือเปล่าครับพวก branding อะ พวกอะไรนะmanagement personal management อะพวกผู้จัดการที่คอยดูภาพลักษณ์ถ้าเขาตัดจังหวะน่ารักน่ารักของเอ๋มันลงในโซเชียลนะโอ้โหพระคุณเอ้ย บุ๋มก็บุ๋มเถอะอ่ะผมกล้าบอกเลยบุ๋มก็บุ๋มเถอะนะครับบุ๋มจะกลายเป็นนางร้ายช่อง7ไปเลยนะครับ ทุกคนจะเริ่มเปลี่ยน ถ้าเขาเห็นจังหวะตรงนี้นะทุกคนจะเริ่มเปลี่ยนว่าโอ้โหเสียงน่าฟังน่ารักแล้วก็ตอบคำถามได้ เขาบอกว่าตอบไม่รู้เรื่องแถแต่ผมมองว่าก็ไม่ได้แถก็ตอบตรงนะ แต่เขาก็ตอบแบบ นักการเมืองอะ จะให้นักการเมืองตอบแบบไหน คาดหวังอะไรอย่างนักการเมืองครับ ถ้าคาดหวังอะไรอย่างนักการเมือง วันที่มีโอกาสได้เลือกตั้งเมื่อวนมาถึงก็ต้องเลือกให้ดี แล้ววันนั้นนะครับถึงค่อยคาดหวังกับนักการเมืองที่เลือกใหม่ สำหรับไลฟ์วันนี้สวัสดีครับ